สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ เรามาเที่ยวทิพย์ทานอาหารทิพย์พร้อมกับชมการแสดงศิลปวัฒนธรรมของชาวไทยไปพร้อมๆกันเลยนะครับ รับประทานอาหารแบบขันโตกไป พร้อมกับชมการแสดงกันไปเพลินๆนะครับ การแสดงเหล่านี้อาจจะดูธรรมดาในสายตาของคนไทย แต่สำหรับชาวต่างชาติ ถือว่ามันเป็นสิ่งที่น่าตื่นตาตื่นใจเลยทีเดียวครับ ในสายตาของผมเองในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งนะครับ ผมคิดว่าการแสดงชุดต่างๆ ถือว่าผ่าน แต่คุณภาพของอาหารที่เราจัดมาในรูปแบบของขันโตก ผมคิดว่ายังคงต้องปรับปรุง ไม่ได้กล่าวโทษใครแต่ขอฝากไว้รวมๆ ในฐานะคนที่อยู่ในธุรกิจการท่องเที่ยวคนหนึ่งครับ มีหลายๆครั้งที่เราพานักท่องเที่ยวมาทานขันโตก หลังจากทานเสร็จชมการแสดงเสร็จ เราต้องพาเขาไปทานอาหารมื้อค่ำอีกรอบหนึ่ง อาจจะเป็นข้าวต้ม หรือว่าเป็นอาหารหนักๆไปเลย ก็เคยบ่อยๆ สำหรับวันนี้ก็ขอเชิญชมการแสดงกันไปเพลินๆก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีสุขภาพแข็งแรง แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ